แล้วชื่อคุณชื่ออะไรครับเนี่ย ชื่อเสียงเรียงนามของข้ากันหรือ ใช่ครับ ชื่อมึงแหละ มีนามว่า
Mana ovu vuẹn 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 ẹnyẹ tuẹn wẹn vuẹn ugbemu
โอ้โหนี่ชื่อมึงเหรอเนี่ย
osas.
เสียงมันเข้าท่าว่ะ มันใช่เหรอครับ งั้นอีกรอบดิ
Ovu vuẹn vuẹn ẹnyẹ tuẹn wẹn ugbemu osas. Ovu vuẹn vuẹn ẹnyẹ tuẹn wẹn ugbemu osas. Ovu vuẹn vuẹn ẹnyẹ tuẹn wẹn ugbemu osas. Ovu vuẹn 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 ugbemu osas.
เอาจริงนะชื่อชื่ออะไรกันแน่เนี่ย จริงจังนะเนี่ยจริงจัง
Ọmọ ẹnyẹ makọkọ yìí na. Sa sa
มันด่าเราสัตว์ด้วย
vuẹn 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 sa sa
มาเป็นลิมิกเลย
sa vuẹn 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 sa vuẹn ẹnyẹ vuẹn ẹnyẹ vuẹn ẹnyẹ.
ฮะ ก็ไม่มีอะไรมากนะ อยากจะบอกว่า ชื่อมึงอะ ยาวชิบหาย และนี่ก็คือการถามชื่อคนอื่นแบบชาวแรป โย่ <laughs> ชื่ออะไรจ้าน้อง สาว
Ovu vuẹn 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 ẹnyẹ tuẹn wẹn vuẹn ugbemu osas.
ขอบคุณครับ ชื่อของข้าน่ะมีนาม ว่า
Vuẹn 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 ẹnyẹ tuẹn wẹn vuẹn ugbemu osas.
ภาษาอะไรของมันวะเนี่ย ขอถามเพื่อความแน่ใจครับ เอาให้ชัดไปเลยชื่ออะไร
Mana ovu vuẹn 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 ẹnyẹ tuẹn wẹn vuẹn ugbemu osas.
อืม รู้เรื่องมากตายแล้ว ต้อง ขอบคุณคลิปต้นฉบับกัน
Ovu vuẹn vuẹn ẹnyẹ tuẹn wẹn ugbemu osas.
ด้วยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดี ครับ บ๊ายบาย
Ovu vuẹn vuẹn ẹnyẹ tuẹn wẹn ugbemu osas.